สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาลงหวยลาว วันจันทร์วันที่หกให้เบิ่งค่ะพี่น้อง งวดเบิ่งยานี่บ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ มันเข่าสองสองเข่าหนึ่งสอง สองสองสองสี่ เลขบ่ติดสองจักโต เบิ่งแม่น้ำโขงส้มวิวกันพี่น้องค่อยเบิ่ง มื้อนี้เที่ยวนี้บ่ได้จับสามโตเด้อพี่น้อง ได้สองโต สองโตแม่นแม่น งวดก่อนก็เด่นได้สองกับสี่ งวดนี้จับจับเด่นใส่เด่น เด่นมีหลายสูตรมาจับใส่กันรถพี่น้องมันเข้าทุกสูตรอยู่ เขามาจับใส่กันเขาก็ตัดออก ให้เหลือหน่อยลงมานี่บ่หลายคือเก่า ชมวิวแม่น้ำโขงพี่น้อง ลานพญานาคอยู่เทิงพูนน้องยาว่าสิทายอยู่ลานพญานาคบ่ได้ทาย เอามองนี่ล่ะค่อยเงียบ มองนี่เงียบดีพี่น้อง คนอ่ะมองลานดูล่ะ อัดลาดอยู่ลาน ต้นบักเดือนี่พี่น้อง ต้นบักเดือนี่ไปพันเมียงเนี่ยนะ พันเมียงตะกี้เนาะเพิ่นพันเมียงซุ่มกันดีดีเด้ มีปลาแดกมีบักเขือมีบักหยังก็มีบักเลียนมีตะไคร้มีข่า มีหัวขิงไข่แหล้วพันปลาแดกเนาะ พันป่าใบบักเดือนี่แหละ นะพี่น้องเอาเบิ่งเลขกันเฮา โอ้ยชมวิวไปน้ำพี่น้องเอ้ยวิวงามหลายเด้อวิวรอทา สิไปท่าอยู่บ้านกับหมาเฮาหมาน้อยหลายหลาย เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง มันสิมานั่งเฮ็ดอยู่ก็เสียเวลา อันนี้จ้ะ อันนี้งวดที่แล้วเด้อพี่น้องเฮาที่เราลงกันนั่นนะจ้ะ เด่นศูนย์กับแปด เด่นห้ากับสี่ เด่นห้ากับหก เห็นเด้มันออก หนึ่งสอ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 งสี่ เลขสี่ตัวกับสองสองสองสี่ เลขสามตัวกับสองสองสี่ เลขสองตัวกับสองสี่บนนี่เด้สองสองล่างอ่ะพี่น้อง สองสองล่าง เลขสี่ตัวนี่เด้สองสองล่างตัวนี้เด้ เลขสามตัวกันนี่เด้ อันนี้ก็สองตัวบน อันนี้ก็สองตัวอีกหมองหนึ่งหกตัวได้อพี่น้องอ่ะ เด้ ของเฮามันบ่เข้าพี่น้อง ไม่เข้าก็คือไม่เข้าเด้อ สูตรหาซี่แต่ว่าบ่เข้า เอาสูตรใหม่แล้วจ้าสูตรใหม่มาลงแล้ว นี่ค่ะ นี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยจ้า แคปหน้าจอแล้วบอกค่ะ มีหาสี่ มีหาสองมีหาศูนย์มีหาเก้ามีหาแปดมีหาเจ็ดหกชุดบนล่างเด้อพี่น้อง หวยลาววันที่หกหวยลาวพัฒนา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะเนาะ ทางช่องยายคำปิ่นลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางไม่ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางจ้า สวัสดีค่ะ นี่ก็มีสองตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยบนล่างเด้อ ไว้ดูเป็นแนวทางจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า ไปส้มวิวรอทาพี่น้อง ชมวิวชมวิว ตากแดดก็ฮ้อนเด้อคนเฮานี่เนาะ เห็นบ่พี่น้องห้ามบ่ พูดละใส่ถาดเห็นบ่ใส่ถาดใกล้ๆ ใส่ถาด วัดธาตุ อันนี้ก็แม่น้ำโขง เห็นบ่ ชมวิวแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายค่ะ เบิ่งกับเบิ่งน้ำซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเงียบเลยเด้ออกพรรษาแล้วเลยเด้ พรรษาแล้วแล้วก็เงียบแล้ว น้ำลงน้ำลงเบิ่งก็รู้น้ำลง นี่น้ำมันลงพี่น้อง น้ำลงน้ำลง พูดหนาใต้ธาตุนะพี่น้องเห็นบ่เห็นธาตุบ่ อันนี้ธาตุ วัดธาตุจ้ะวัดธาตุหนองคาย วัดธาตุวัดธาตุล่าหนอง จังหวัดหนองคาย ออกพรรษาเพิ่นกะมานั่นแข่งเฮือจัดแถวนี่แหละพี่น้อง คนขี่รถออกกำลังกาย แล่นผ่านไปผ่านมาอยู่ สองตัวบนล่างนะคะหวยลาวพัฒนาค่ะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อ ไว้ไปทางนั้นบ่ได้ย้อนแสงได้แต่ข้างเดียวนี่แหละพี่น้อง แคปจ้ะแคปแคปแคป แคปหน้าจอจ้า ให้แคปหลายเทื่อแท้สิว่าดิติ งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮ็ดสูตรใหม่ให้จ้า สูตรนั่นโละไปก่อนบ่เข้า สองตัวบนล่างนี่แหละค่ะกลับพร้อมจ้า